นี่นะครับทำไมผมถึงหาเต่าทะเล เพราะว่ามี quest ตรงนี้นะทุกคนอยู่ที่เกาะเทเลฟินนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยรู้สึกว่าเราจะเจอบอสนะเขาเหมือนจะต้องการเต่าอ่ะเนี่ยผมหามาให้ละ โอเค จัดปลาคุณต้องการอะไรอีกไหมครับ คือโน้ตหรอ อันนี้ไงทุกคนผม search ในกระเป๋าก็เจอนะครับเขาให้ไปตามเรดาร์นี้หรอ โอเค ทุกคนตอนนี้คือใกล้มากๆแล้วครับเนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย เดี๋ยวนะ อ๋อนี่ไงอ๋อเดี๋ยวทางนี้ โอ้ทางนี้ผมก็ คือเขาทำมานานแล้วนะทุกคน เท่าที่ดูนะเขาบอกว่าเหมือนจะต้องแบบเปิดหมอกป่ะทุกคนต้องมีหมอกในตอนกลางคืนไหมเดี๋ยวผมจะลองเปิดหมอกในตอนกลางคืนนะทุกคนไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะครับอ่ะ เฮ้ยนี่ไงนี่ครับทุกคนเหมือนเห็นคันโยก ซึ่งเราต้องเปิดหมอกในตอนกลางคืนนะทุกคนถึงจะเห็นนะครับ อันนี้ โอเคปุ๊บพอเปิดดึงอ่ะเดินเข้าตรงนี้ นี่เอาล่ะทุกคนผมเข้ามาได้นะครับอันนี้คือ location ใหม่นะครับ oh my god quest เต็มไปหมดเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมจะลองสำรวจเอ้ยนี่อะไรอะอ๋อเดี๋ยวนะ นี่ไงเขาต้องการเป็นของนะทุกคน อันนี้เนี่ยเหมือนจะต้องการกุญแจอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้ดูเหมือนว่าจะต้องการ ไม้อ๋อไม้มูลทุกคน อันนี้เหมือนผมจะมีแต่น่าจะเผลอขายไปหมดไหมอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะตกก่อนน้ำแข็งแต่ว่าเหมือนจะต้องติดสถานะไหมสีขาว อันนี้เป็นหิน enchant ที่ติด sparking โอ้ต้องไขปริศนากันยาวๆเลยครับงานนี้ เหมือนก่อนผมลองคุยกับ quest โอ้ยเปิด quest มาแทบร้องทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับเป็นตกปลาอะไรสักอย่างในนี้ปะผมลองตกดูก่อน อันนี้ดูเหมือนว่านั่นจะเป็นปลาใหม่นี่แหละ น่าจะตกแถวๆนี้ครับเฮ้ยข้างล่างทุกคนเห็นปะเนี่ย ก็น่าจะเป็นตกปลาแถบๆนี้ไหมทุกคน คือถ้าเรารับมาหมดเลยได้ไหมตอนนี้ผมตกปลาจนครบแล้วนะครับสำหรับquest พี่โลนนะครับโอเคส่ง quest เลยเฮ้ยอะไรอ่ะผมได้อะไรมา เป็นเหมือนว่า fragment เหรอแล้วก็นะทุกคนเนี่ยผมเจอกุญแจด้วยทุกคนดูเห็นปะนี่ไงวิธีการหากุญแจนะครับ แต่ว่า ผมต้องมีหิน sparking ก่อนกับไม้ moon นะทุกคน เดี๋ยวผมจะมาทำ quest นี้ก่อนนะครับ เห็นปะนะครับเขาบอกว่าให้หา mark นะทุกคนนะครับ ที่เป็นเหมือนรูปตาสีฟ้าๆที่ผมเจอก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งสำหรับจุดแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมทุกคนนะครับเป็นสีฟ้าๆ โอเคมา1 mark ผมว่าน่าจะอยู่แนวแบบตามต้นไม้ไหมแต่ก็ไม่แน่นะทุกคน โอ้โหเกือบบินเลยแล้วทุกคนนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ห่างจากจุดเดิมไม่มากนะ โอเค อันนี้เป็น mark แรกเลยเอาจริงๆแล้วอะ <laughs> แต่เราจะกดปุ่มไหนก็ได้ทุกคน คือเราเจอปุ่มไหนเราก็กดไปก่อนเลยก็ได้ครับ ตอนแรกผมก็สงสัยว่า เอ้ย ใช่ไหมนะครับ แต่ก็ใช่เฉยเลย นะก็อยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงเหมือน ตรง quest นะครับ quest ของเกาะเทเลฟินนะครับ ก็คือไล่ยาวมาเลยทุกคนนะครับ อยู่ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็ลากมานะครับ จะมีตรงนี้นี่ครับ ตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็จะอยู่ที่ NPC นะครับ อ่ะตรงนี้นะ อันนี้ครบทั้ง3 quest แล้วนะครับผมอาจจะต้องเปิดประตูตรงนี้ไหมเดี๋ยวเราไปหาไม้ moon ก่อนทุกคนถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคนไม้ moon เนี่ยนะครับหรือไม้พระจันทร์อันเนี้ยน่าจะตกเนี่ยทุกคนตรงฤดูหนาวนะครับ เนี่ยแถบนี้เลยทุกคนเนี่ย ตรงนี้เลยโอเคทุกคนผมได้แล้ว แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือหิน sparkling ใช่ไหมอันนี้น่าจะง่ายครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราน่าจะไปประเมินอ่ะเดี๋ยวผมประเมินเอาทุกคนน่าจะง่ายแล้วก็ไม้ moon ด้วยนะครับประเมินเอาโอเคทุกคนนี่ครับได้มาแล้วอันนี้คือค่อนข้างง่ายนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวจะมีหิน enchant ที่เป็น sparkling อันนี้น่าจะเป็นประตูเปิดไปเจออะไรอีกทีไหม เอาละครับโอเคไม้ moon นะครับผมตกได้ที่เกาะน้ำแข็งนะทุกคนนะครับแล้วก็ใส่เลยตรงนี้แล้วก็สำหรับหิน enchant ก็รู้ๆกันอยู่ทุกคนไม่ยากนะครับและส่วนสำหรับสุดท้ายก็คือกุญแจเนี่ยผมตกได้ตรงนี้เลยนะทุกคนนะครับบ่อนี้เลยเห็นไหม นะครับตรงนี้เลยอ่ะผมก็ตกตรงนี้แหละเพราะว่าทำ quest ด้วยนะครับอ่ะใส่ไปหลังจากที่เราเปิดนะครับก็จะเป็นเหมือนลิฟต์มีลิฟต์ลงไป มีบ่อน้ำขออนุญาตเปิดเรดาร์ปลาเพื่อเช็ค มับ ชัดเจน warm เลย อันนี้เรา warm ก่อนเลยนะครับ โอ้ยมีประตูไปต่อทุกคนอันนี้คือเราต้องใส่อะไรบ้างเอ่ยโอ้โหมองเห็นยากมากโอเค ไม้อันนี้ก็คือทำให้ติดมืดโอ้นี้ก็ง่ายอยู่นะอันนี้ผมเหมือนจะมีนะซึ่งไม้นี้เนี่ยตกได้จากนี่เลยทุกคนเกาะซันสโตนนะทุกคนเพราะว่าตอนนั้นผมไปหาปลานี่ทำ quest อะทำ quest ที่เนี่ยอันนี้ทุกคนนะครับทำเบ็ดขวานเรืองแสงนะครับแล้วก็อันนี้ทำโอเคหิน shiny คุณแจ้งไหมอันนี้เราอาจจะต้องตกบ่อนี้ทุกคนในบ่อนี้ไปเลย โอเคทุกคนเมื่อกี้เหมือนผมจะลืมเปิดไมค์นะแต่อาจจะมีภาพอยู่นะครับก็คือนั่นแหละผมใส่ของไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมด3ชิ้นก็ประเมินได้นะครับแล้วก็สำหรับกุญแจก็คือตกตรงบ่อนั่นแหละโอเคตอนนี้เรามา ชั้นที่3แล้วไหม มี quest ต่อแล้วก็มีบ่อดูเหมือนว่ายังมีไปต่อนะเฮ้ยอันนี้ลงได้เลยเหรอ เดี๋ยวนะดูเหมือนว่าจะมีประตูที่แบบลงได้เลยครับแล้วก็มี quest เนี่ยเต็มไปหมดเลยนะผมว่าชั้นล่างสุดน่าจะมีบอสใหญ่นะครับแต่ไม่รู้ว่าผมเนี่ยเปิดครบหรือยังอ่ะเดี๋ยวลองลงเลยคือประตูนี้เขาเปิดอยู่แล้วอะ อันนี้น่าจะเป็นประตูบานสุดท้ายแล้วไหมทุกคน อันนี้คืออะไรอะตะเกียงเหรอครับต้องจุดตะเกียงไหมเหมือนเราต้อง craft อะไรสักอย่างทุกคนตอนนี้คือยังไม่เสร็จก็คือต้องไล่ทำ quest ให้หมดไหมโอ้โห ยาวมากทุกคนเกมอัพเที่ยงคืนนะนี่ครับทุกคนผมรับมาแบบเกือบทุก quest อะทุกคนคิดดูไม่รู้ quest อะไรบ้างนะครับก็ไล่รับให้หมดเลยทุกคนมี quest หาโน้ตด้วยก็คืออันนี้ใช่ไหมแผ่นๆอะนี่ไงมาแล้วแผ่นอันนี้นะครับมีทั้งหมด9จุด ซึ่งก็ไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะหาโน้ตก่อนละกันนะทุกคนนะครับสำหรับโน้ตทุกคนก็ดูเนี่ยตามข้างทางได้เลยนะครับผมก็ไม่ได้มีแบบจุดเป้าหมายนะทุกคนก็หาไม่ยากนะเดินตามทางได้เลยทุกคนสำหรับชั้นนี้ก็มีประมาณ3แผ่นนะเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนต่อข้างบนก็จะมีอันนี้1แผ่นนะครับแล้วก็ ตรงไหนอีกข้างบนนี้มีไหม ลองขึ้นไปดูมี1แผ่นนะครับตรงนี้อีก1แผ่นนะครับปั๊บ แล้วก็ตรงนี้อีก1แผ่นนะครับ มีตรงไหนอีกผมว่าน่าจะไม่อยู่ชั้นนี้แล้วล่ะ อ้าวแต่อยู่เฉยเลยอะทุกคนนะครับโอเคครบทั้งหมดละ9อันโอเคทุกคนเหมือนผมแบบตาถั่วเหมือนแบบเส้นผมบางภูเขาอะคือ item ที่ผมได้ผมก็ search เอ้ยมันไม่เจอมันไม่มี มันอยู่ข้างล่าง นะครับก็ search ไปเถอะ กด search ไปเอ้ยมันอยู่ตรงไหนเนี่ยเทียนจุดตะเกียงผมเนี่ยนะครับอย่าลืมดูดีๆนะทุกคนโอ้โห ถึงว่าละ search ยังไงก็ search หาไม่เจอนะโอเคเราต้องจุดนะครับตะเกียงทั้ง10ข้างล่างก็น่าจะมีด้วยไหมเดี๋ยวลองลงไปดูนะไม่รู้ว่าข้างบนมีไหมหรือเราขึ้นไปดูข้างบนก่อนค่อยลงไปดูข้างล่างทีเดียวอันนี้หลักๆน่าจะมีประมาณ3แล้วตอนนี้ จุดเพิ่มอีกนะครับอันนี้อยู่ชั้นที่เท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะโอเคตอนนี้ตะเกียงผมครบ10อันแล้วครับเดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest ซึ่ง คือใครนะ quest ใครเนี่ยงงไปหมดละ ข้างล่างไหมคนนี้หรือใครคนนี้หรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ยโอเคถูกต้องครับ ได้ fragment มาอีกแล้วเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดสมุดก่อนละกันนะครับก็คือให้เราเนี่ยเอานิ้วไปจิ้มนะทุกคนถ้าในคอมเนี่ยเห็นว่าจะขึ้นเป็นเหมือนรูปมือคือหนังสือเนี่ยเขาจะมีความแบบเหมือนฝุ่นหรือเราก็แค่จิ้มไปทุกเล่มดีข้างบนเห็นไหมอันไหนคือจิ้มได้เราก็จิ้มนะครับครบแล้วครับทุกคน8เล่มนะครับคือตอนแรกเนี่ยผมกดไม่ติดผมก็เลยแบบย้ายเซิร์ฟนะครับอาจจะมีแบบเซิร์ฟ bug ๆนะถ้าใครแบบกดไม่ครบสักทีเนี่ยแสดงว่าเซิร์ฟ bug นะทุกคนอันนี้คือง่ายๆเลยครับ เดี๋ยวเราก็ไปส่ง quest กันซึ่ง quest คนไหนนะลืมคนนี้ป่ะส่ง quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะมีเป็น quest ที่ต้องหาปลา2ตัวนี้ไหมซึ่งผมก็ได้แล้วนะทุกคนแต่ปลาผมอะ คือหายไปไหนก่อนนะครับคือ item ผมก็หายเห็นเขาบอกว่าปลาเนี่ยอยู่ในอควาเรียมนะครับคือปลาที่แบบว่ายังไม่อยู่ในกระเป๋าคือเนื่องจากปลาผมมาเยอะเกินนะเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ในอควาเรียมแบบชั่วคราวก่อนนะอ่ะนี่ไงทุกคนนี่ปะในกล่อง โอ้โห นี่เลยนะครับเดี๋ยวเรา เอาปลาก่อนไหมเราสามารถพิมพ์ได้ไหม C A T C A T อะไรนะลืมชื่อแล้วอ่ะนี่ไงทุกคนเอาออกมาให้หมดนะครับอันนี้คือคนที่เราจะส่ง quest นะก็อยู่ข้างล่างสุดเนี่ยเขาบอกให้เราจับปลาพวกนี้ใช่ไหมอ่ะคือยังไงอ่ะก็ถืออยู่ในมือแล้วนี่อ๋อไอชิ้นนี้คือ ผมก็หาตั้งนานเพราะว่ามันเป็น quest แรกครับคือผมก็ทำแบบหลายๆอย่างอะนะทุกคนผมก็เลยลองมากดกับเจนี้ดูนะไม่รู้ว่าจะยังไงแล้วสรุป craft ได้ครับ เหมือนผมหา fragment ของเขาครบแล้วอะนะในที่สุดได้ชิ้นส่วนในความฝันเนี่ยนะ ได้ยากได้เย็นของใครมาเอาเลยเองใช่ไหม เอาไป ยังอีกเหรอโอ้โห เหลือจะเชื่อโอเคทุกคนผมเจอแล้วดูเหมือนว่าเขาจะต้องการเป็น อันนี้นะทุกคนนะครับใช้เบ็ดอันนี้ในการตกถ้าเราอยากได้หินที่ติดสถานะอันนี้เนี่ยเราต้องมา craft เบ็ดอันนี้ซึ่งจะต้องใช้เส้นด้ายอันนี้โอ้นี่ผมมีเยอะแต่อันนี้ไหนก่อนอ่ะโอเคผมเข้าใจแล้วนะครับเขาจะให้ใช้เบ็ดจากโลก2ทุกคนนะครับอันนี้เลยอันนี้คือนานมากนะครับสมัยแบบโลก2ก็ไม่ได้ใช้เลยนะเพื่อติดแบบสถานะทุกคนนะครับคือปลาตัวนั้นแหละแต่ต้องติดสถานะและดูเหมือนว่าเบ็ดอันนี้สำหรับคนที่ไม่ทันจะซื้อได้ยังไงอันนี้เนี่ยต้องรอสภาพเป็นหมอกมั้งแล้วก็จะมีเหมือนก่อนรับอะนะเขาว่าอย่างเงี้ยทุกคนนะครับทุกคนต้องคอยสังเกตดีๆนะเขาเอามาขายแหละไม่งั้นถ้าทุกคนไม่มีเบ็ดนี้จากโลกที่2ก็คงแบบลงไปตกห้องบอสไม่ได้นะครับโอเคมาทุกคนเรามาเริ่มกันใหม่นะครับขอให้ติดขอให้ติดชึบได้ไหมอันนี้ ผมไม่รู้ว่าโอกาสเบ็ดอันนี้เนี่ยโอกาสติดสถานะของเขาเท่าไหร่นะครับ นี่หยิบขึ้นมา กระชาก ขึ้นมาหนึ่งรอบใช่ไหมกระชากขึ้นมาอีกหนึ่งรอบโอ้โหรัวๆแต่ใช่ที่ผมต้องการไหมเหมือนจะไม่ใช่แล้วว่าทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้สภาพผมน่าจะไม่แตกต่างจากซอมบี้เดินได้นะครับคือตั้งแต่เที่ยงคืนนี่ผมลากยาวมามากนะทุกคนนะครับสำหรับ quest ที่ผมเหลือก็คือ ให้ผมเนี่ยใช้เบ็ดอันนี้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ มันน่าจะเอามาขายนี่แหละแต่ผมก็ยังหาวิธีไม่ได้นะครับก็คืออาจจะเป็นเกาะเล็กๆต้องรอหมอกอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะทุกคนก็ลองดูละกันข้างๆเทเลฟินหรือที่ไหนสักที่หนึ่งครับเพราะว่าผมก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับก็คือจะใช้เบ็ดอันนี้ตกปลา2ตัวนี้นะทุกคนตัวไหนก็ได้ครับที่เขาจะมีบอกอีเวนต์สีแดงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นชั้นนี้หรือชั้นข้างล่างนะครับแต่ว่าต้องติดคำสาปของเบ็ดอันนี้ซึ่งก็ติดยากพอสมควรนะครับหลังจากที่เราได้นี้ปุ๊บเราไปแลกนะครับแล้วเราก็จะได้เหมือนชิ้นส่วนชิ้นหนึ่งนะเพื่อจะไป craft เบ็ด craft อันนั้นอะเพื่อให้ได้ติดสถานะอันนี้ แล้วไปตรงหิน enchant นะครับให้ติดอันนี้ปุ๊บ หลังจากที่เราตกเสร็จสับเรียบร้อยเนี่ยผมคิดว่าเราจะเปิดห้องบอสได้แล้วครับทิ้งไว้แค่นี้ละกันอาจจะทำไม่สุดนะทุกคนเพราะว่าเหนื่อยมากนะครับก็ได้หลายๆอย่างยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะทุกคนขอบคุณมากครับผม